ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องคุยกันเลยนะไอ้การกระจายให้อปทเนี่ย
อืม
คุณบอกเขาแค่3วันนะ
<chuckles> เพราะไปเขียนโปรเจกต์เขาไปเขียนโปรเจกต์มา
พี่เป้งถ้าพี่เป้งเป็นนายกอ่ะพี่เป้งเป็นนายกพี่เป้งเขียนโปรเจกต์ไหม
อ่า เออ 3 วัน
2วันด้วยซ้ำหนังสือไปหนังสือกลับ
ก็ไม่ ครับ
เขียนได้ไหม
ก็ไม่ได้
ยกเว้นแต่คุณมี
ChatGPT <chuckles> มีไว้อยู่แล้วมีไว้อยู่แล้ว
โครงการอยู่แล้ว ใช่ไหม
ก็มีสองอย่างคือเตรียมไว้อยู่แล้วหรือไม่ก็ไปรื้อของเก่ามาเปลี่ยนวันที่
ใช่ถูกป่ะ
ถูก
มันก็ต้องเป็นโครงการเดิมๆที่เคยใช้เคยทำแล้วก็ใช้โครงการเดิมๆใช้มาอยู่แล้ว
เออ ที่เคยทำเคยใช้มาเคยทำ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยไอ้50,000 ล้านที่จะเอาไปอปท
อืม
50,000 ล้านเลยนะครับ
ครับผม
ที่จะเอาไปให้อปทเนี่ยผมขอให้ท่านพิจารณาใหม่แล้วก็เอาไปให้เป็นหนึ่งในหัวข้อ
1 ล้านคน1 ล้านคนที่จะเอาไปต่อยอดธุรกิจ
ได้อีกเยอะ
ดำเนินชีวิตต่อ
ผมให้โจทย์นะครับให้รัฐบาลเนี่ยว่าให้ช่วยคิดหน่อยว่า
อืม
50,000 ล้านที่จะเอาไปให้อปทเนี่ย
อืม
ให้คุณคิดใหม่ว่าสมควรแล้วหรือไม่
ครับ
แล้วก็ถ้าดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลวันนี้
อืม
ก็เอาประเด็นเรื่องนี้เนี่ยไปพูดคุยด้วยก็ได้แล้วก็มาตอบหน่อยไทยสร้างไทยรอฟังอยู่